อัปเดตงบงานแต่งงานปี 2023 แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดติดตามมานิตาได้ทุกช่องทาง เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับงานแต่งงานแบบนี้เลยค่ะ งานแต่งงานนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งงานสำคัญนะคะ เราก็อยากจะให้ทุกอย่างออกมาดีนะคะแล้วก็เป็นอย่างที่เราฝันเอาไว้แน่นอนนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยก็จะต้องมีงบประมาณของมันใช่ไหมคะก็อาจจะไม่แน่ใจว่าเอ๊ะแล้วงบประมาณจริงๆแล้วอ่ะที่จะต้องเตรียมไว้จัดงานแต่งงานนะคะ มันแบ่งเป็นอะไรบ้างนะคะ วันนี้นิวก็จะมาอธิบายเรื่องต่างๆ ให้ฟังกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นอะไรทุกอย่างเนี่ยเราอาจจะต้องกำหนดงบประมาณกันก่อนค่ะว่าตัวเราแล้วนะคะ ระหว่างเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเองเนี่ยเราคิดว่าเราจะใช้งบประมาณในการจัดงานแต่งงานเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่นะคะ เพื่อที่เราจะได้วางแผนแล้วก็จัดการถูกค่ะว่าเราจะเอาเงินก้อนนี้เอาไปทำอะไรบ้างนะคะ ก็อาจจะมาจากเงินของคู่บ่าวสาวเองนะคะ ที่เราเก็บหอมรอมริบมานะคะ หรืออย่างที่สองนะคะ ก็อาจจะเป็นจากครอบครัวของเรานะคะ พอเราได้งบประมาณก้อนนี้ออกมาค่ะ เราก็จะได้ทราบว่าสเกลในการจัดงานแต่งงานของเราเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนได้บ้างค่ะ เมื่อเรามีงบประมาณแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาดูรายละเอียดในเรื่องของค่าใช้จ่ายกันค่ะ ว่าเราจะต้องใช้จ่ายกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะรายละเอียดแต่ละอย่างเนี่ยมันจะเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้เนี่ยนิวก็จะพยายามแบ่งเป็นหมวดหมู่ค่ะ เพื่อให้คู่บ่าวสาวเนี่ยสามารถเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ จะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเตรียมงานค่ะ อันนี้มันจะรวมอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของการ์ดแต่งงานแล้วก็ของชำร่วยนะคะ รวมถึงของรับไหว้นะคะ อันนี้เนี่ยเราก็จะต้องดูให้เหมาะสมกับแขกที่เราเชิญด้วยนะคะ ว่าจะมีจำนวนเท่าไหร่ลักษณะรูปแบบจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าการ์ดแต่งงานเนี่ยก็เป็นสิ่งแรกเลยค่ะ ที่แขกของเรานะคะจะได้รับ แล้วก็ของชำร่วยเนี่ยก็เหมือนเป็นการขอบคุณค่ะ แขกทุกคนที่มาในงานของเรานะคะ ถัดมาค่ะก็คือค่าช่างภาพแล้วก็ค่าช่างวิดีโอนะคะ เพราะว่าแน่นอนแหละเราจัดงานใหญ่ครั้งเดียวในชีวิตแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะต้องวาง budget กันหน่อยนะคะ ว่าช่างภาพช่างวิดีโอเนี่ยเราก็ควรจะต้องดู portfolio งานของเขาก่อนนะคะ ว่าเป็นสไตล์ที่เราชอบหรือเปล่านะคะ หลังจากนั้นเราก็ดูงบประมาณอีกทีนึงค่ะ ถัดมานะคะก็คือพิธีกรในงานนะคะ หรือว่านายพิธีที่จะมาช่วยเราดำเนินงานนะคะ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนสำคัญค่ะ ที่จะทำให้งานแต่งงานเนี่ยของเราราบรื่นแล้วก็ไม่สะดุดนะคะ แล้วก็อาจจะช่วยทำให้งานแต่งงานของเรานะคะ ดูน่าสนใจแล้วก็ดูสนุกสนานอยู่ตลอดเวลาได้ด้วยค่ะ ถัดมาค่ะก็คือค่า organizer แล้วก็ wedding planner นะคะสำหรับคู่บ่าวสาวเนี่ยที่อาจจะไม่มีเวลาดูรายละเอียดทุกอย่างเองนะคะ ก็แนะนำให้มี wedding planner เข้ามาช่วยค่ะ เพราะว่าเขาจะช่วยดูแลงานทั้งหมดที่เราจะต้องตระเตรียมนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ตกหล่นนะคะ อันนี้ก็แนะนำให้วาง budget ในส่วนนี้เผื่อเอาไว้ด้วยค่ะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ แน่นอนค่ะเจ้าสาวในวันนั้นเนี่ยก็อยากจะต้องแบบสวยที่สุดนะคะ อยากจะใส่ชุดที่ดูดีที่สุดนะคะ แต่แน่นอนมันก็ต้องแลกมากับ budget ที่เราจะต้องจ่ายไปนะคะ อันนี้ก็อาจจะลองดูแบบสไตล์ที่เราชอบกับงบประมาณที่เราตั้งเอาไว้นะคะ ให้เหมาะสมกันค่ะ อย่างถัดมานะคะก็คือการถ่ายพรีเวดดิ้งหรือว่าการถ่าย Presentation นะคะก็อันเนี้ยก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวบ่าวสาวเองเลย เพราะว่ารูปพวกนี้ค่ะก็จะเอาไปใช้ทำแกลเลอรี่หน้างานนะคะ รวมถึงบางคนอาจจะมาใช้ทำการ์ดแต่งงานหรือว่าของตกแต่งต่างๆในงานด้วยนะคะ ส่วน Presentation เองเนี่ยก็จะใช้ในตอนที่เปิดตัวคู่บ่าวสาวตอนก่อนที่จะเดินเข้ามาในงานนะคะ อันนี้ก็อย่าลืมวาง budget เอาไว้ด้วยก็แล้วกันค่ะ และส่วนที่3นะคะก็เรียกว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ ก็คือช่างแต่งหน้าแล้วก็ช่างทำผมนะคะ แน่นอนค่ะว่าเราก็อยากได้ช่างมืออาชีพเนี่ยแหละมาเนรมิตเจ้าสาวของเรานะคะ ให้ดูสวยปิ๊งนะคะ อาจจะไม่ต้องแพงมากก็ได้ ถ้าเราสามารถหาช่างที่คุยกันแล้วก็ถูกคอแล้วก็เป็นสไตล์ที่เราชอบค่ะ และส่วนสุดท้ายนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสถานที่นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือค่าเช่าสถานที่ค่ะ อันนี้มันก็อยู่ที่จำนวนแขกของเราด้วยนะคะ ว่าแขกของเราจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็สถานที่นั้นเนี่ยเหมาะกับงานแต่งงานสไตล์ที่เราชอบหรือเปล่า ก็ต้องดูหลาย ๆ ปัจจัยด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินทางของแขกที่จะมานะคะ เรื่องสถานที่จอดรถนะคะ แล้วก็เรื่องบริการในส่วนนั้นๆ เพราะว่าเดี๋ยวนี้บางทีไม่ได้จัดกันแค่ที่ในโรงแรมแล้วอาจจะเป็นสถานที่รับจัดงานแต่งงานอย่างนี้ก็เป็นได้นะคะ คู่บ่าวสาวก็อาจจะต้องลองดูเทียบกันด้วยค่ะ อย่างถัดมานะคะก็คือในส่วนของอาหารค่ะ บางที่เนี่ยอาจจะมีแพ็กเกจที่รวมอาหารเรียบร้อยแล้ว แต่บางที่เราอาจจะต้องจ่ายแยกในส่วนของอาหารเนี่ยต่างหากนะคะ หรือว่าถ้าอาหารที่เขาจัดเตรียมในแพ็กเกจเนี่ยมันเพียงพอไหมหรือว่าเราจำเป็นที่จะต้องจ้างข้างนอกเข้ามาเพิ่มเติม อันนี้ก็อาจจะต้องคุยรายละเอียดให้ชัดเจนด้วยค่ะ และส่วนสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของการตกแต่งหรือว่า decoration สถานที่นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามันจะทำให้งานแต่งงานสถานที่จัดงานของเราเนี่ยเป็นธีมอย่างที่เราฝันเอาไว้ได้นะคะ แต่แน่นอนค่ะเราก็จะต้องอย่าลืมที่จะคุยรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ ในเรื่องการ decoration หรือตกแต่งต่างๆนะคะ เพื่อที่จะเตรียมงบประมาณในส่วนนี้เอาไว้ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะจริงๆแล้วงบประมาณต่างๆอะค่ะ อันนี้เป็นแค่ guideline คร่าวๆนะคะ เพราะว่ามันก็จะขึ้นกับคู่บ่าวสาวแต่ละคู่ด้วยค่ะ ว่าเราอยากจะใช้งบประมาณตรงไหนในส่วนไหนมากกว่ากันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับคู่บ่าวสาวค่ะ จะสามารถให้ช่วยวาง budget งานแต่งงานนะคะ ได้ถูกต้องแล้วก็ตรงใจมากกว่าเดิมด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปเกี่ยวกับงานแต่งงานแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม Manita Wedding ทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ